ลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักภาษาอังกฤษจะพูดอย่างไรดี ดูคลิปนี้ get ทันทีครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
ต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ง่าย และเรียนที่ไหนก็ได้กับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou กับสตังค์นะครับ ในวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับคำว่า ลดความอ้วน หรือว่าลดน้ำหนัก เราจะพูดอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษดี ไปดูกันเลยครับสำหรับคำว่า ลดความอ้วน หรือลดน้ำหนักนะครับ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า loseweight loseweight เราสามารถนำคำนี้มาแต่งประโยคได้ว่า She told me that I should loseweight. She told me that I should loseweight. ประโยคนี้แปลว่า เธอบอกฉันว่าฉันควรลดน้ำหนัก ประโยคที่สองครับ She is trying to loseweight. She is trying to loseweight. ประโยคนี้แปลว่า เธอกำลังพยายามลดน้ำหนัก ประโยคที่ 3 If you loseweight, you will be healthy. If you loseweight, you will be healthy. ประโยคนี้แปลว่า ถ้าคุณลดน้ำหนักนะ คุณจะมีสุขภาพดี และนี่ก็คือประโยคที่เราได้ฝึกแต่งกันไปนะครับ ต่อจากนี้จะมาวัดว่าคุณผู้ชมจะรู้วิธีการลดความอ้วนมากน้อยแค่ไหนกับ Today's Quiz Today's Quiz วันนี้นะครับจะมี 4 วิธีที่ถูกและผิดในการลดความอ้วน ซึ่งจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ฟังทั้ง 4 ข้อนี้นะครับ แต่ละข้อจะเป็นภาษาอังกฤษและให้ตอบ yes or no ให้คุณใช้เวลาคิดและแปลเพียงแค่ข้อละ 3 วินาทีเท่านั้น ถ้าหากว่าคุณคิดทัน คุณก็สามารถทำได้ไปเรื่อยๆ แล้วคุณยังแปลไม่ทันหรือคิดคำตอบไม่ทัน กด pause ไว้ก่อน แล้วพอคิดคำตอบได้ปั๊บ ค่อยกด play แล้วก็ตอบต่อไปนั่นเองนะครับ คุณพร้อมหรือยังกับ today's quiz ถ้าพร้อมแล้วไปทำ quiz กันเลยครับ ข้อที่ 1 Eat more fruits and vegetables. Eat more fruits and vegetables. ประโยคนี้แปลว่า กินผักและผลไม้ให้มากขึ้น ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no 3 วินาทีหาคำตอบครับ The answer is yes. การกินผักและผลไม้มากขึ้นเป็นวิธีลดความอ้วนนะครับ ข้อที่ 2 Eat fast food every day. Eat fast food every day. ประโยคนี้แปลว่า กินอาหารจานด่วนให้ทุกๆวันเลย ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no 3 วิหาคำตอบครับ The answer is no. ข้อนี้ไม่ใช่การลดความอ้วนนะครับ การกินอาหารจานด่วนทุกวันทำให้เราอ้วน และข้อที่ 3 ครับ Try a formal diet plan. Try a formal diet plan. ประโยคนี้แปลว่า ลองวางแผนการทานอาหารอย่างเป็นทางการ ใช่ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no 3 วินาที หาคำตอบครับ The answer is yes. การวางแผนทานอาหารให้เป็นทางการแบบจริงจังเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยลดความอ้วนได้นะครับ และข้อสุดท้าย drink soft drinks drink soft drinks ประโยคนี้แปลว่า ดื่มน้ำอัดลม ใช่ yes ไม่ใช่ no 3 วินาทีครับ The answer is no การดื่มน้ำอัดลมไม่ใช่วิธีการลดความอ้วนนะครับและนี่ก็คือการเรียนภาษาอังกฤษที่ง่ายและสนุกนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ สตังมีคำศัพท์นี่เลยมาให้คุณผู้ชมได้ทายเล่นกัน ขึ้นต้นคือตัว F นะครับ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งที่กินได้และดีต่อสุขภาพด้วย และก็มีใน EP นี้ด้วย ใครตอบได้คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินใจดีบอกคำตอบไว้ที่ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับ ขอให้ตอบถูกทุกคนนะ หากคุณนะครับชอบการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆแบบนี้อยากติดตามตลอดเนี่ยสามารถติดตามได้ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกทาง Facebook Page อังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou หรือช่องทางที่ 2 นะครับ ทาง YouTube Channel นี่แหละ กด subscribe ด้วยนะกับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou สะดวกเรียนภาษาอังกฤษช่องทางไหนก็สามารถเรียนได้ณช่องทางนั้นนะครับ ใน EP หน้าจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไร และก็ grammar ภาษาอังกฤษอะไรที่มาให้คุณได้เรียนแบบง่ายๆ และเข้าใจง่ายๆกันต่อ ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดกับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้ไปก่อนนะครับ See ya.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.